3 เทคนิคการจัด ตกแต่งคุกกี้เพื่อขายออนไลน์ เทคนิคดีๆ ขายดีขายปังทำยังไงมาดูกันนะครับวิดีโอ ก็ 1 นะครับ จัดคุกกี้ถ่ายกับ พวกพ็อปถ่ายรูปต่างๆนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็ตามในวิดีโอนะครับ ตามในรูปภาพเนี่ยก็จะเป็นรูปภาพรวมนะครับ ที่ ผมได้ทำจัดตกแต่งเอาไว้นะครับ อันนี้ก็จะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้พอเห็นภาพคร่าวๆนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างในการ จัดพ็อปตกแต่งกับอาหารนะครับ หรือว่าพวกขนมต่างๆนะครับ ณ ที่นี้ก็จะเน้นเป็นคุกกี้นะครับ เพราะว่า ผมทำวิดีโอซีรีส์คุกกี้มาเนี่ยเพื่อให้แบบเพื่อนๆมีโอกาสได้ไปทำขายของออนไลน์ หรือว่าเพื่อนๆขายกันอยู่แล้ว ก็จะได้มี เทคนิคหรือมีแนวทางนะครับทำให้มันขายดีเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เบื้องต้นก็ผมแนะนำเป็นพวกช้อนส้อมไม้นะครับ ควรมีติดไว้เก๋ๆสักนิดนึงนะครับสำหรับการ เป็นพ็อปถ่ายคู่กับ ของถ่ายรูป ต่างๆนะครับ ต่อมาก็แนะนำเป็นเขาเรียกฉาก PVC นะครับ เป็นฉากสำหรับการถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปอาหารได้เครื่องดื่มได้จริงๆได้แม้กระทั่งเสื้อผ้าแม้กระทั่ง พวกของขายกิฟต์ช็อปต่างๆ หรือว่าสินค้าขายในออนไลน์ต่างๆนะครับ สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ อันนี้ ให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ก็จะมีลวดลายหลายลวดลายนะครับ อันนี้เป็นสีแบบปูนเก่าก็ได้นะครับ แบบหินอ่อนก็มีนะครับ หรือแบบดุๆหน่อยก็สีดำเข้มนะครับ ออกจะเป็นแบบ พื้นหินมืดๆหน่อยนะครับ พื้นหินอ่อนมืดๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลายพื้นหินแตกสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลายไม้นะครับ พวก PVC นะครับ ฉาก PVC ต่อมาก็จะเป็นพวกถาดไม้นะครับ ก็จะเป็นพวกถาดไม้มันจะเข้ากับพวกขนมนะครับ ดูน่ารัก ดูแบบ วอร์มอบอุ่นนะครับ เห็น คนเห็นภาพก็รู้สึกน่ากินน่าทานนะครับ อยากซื้อนะครับ ก็จัดตกแต่งก็จัดประมาณนี้ได้นะครับ แล้วก็ อีกอันนี้ที่อยากให้มีติดร้านติด บ้านไว้นะครับสำหรับเราจะถ่าย ของขายออนไลน์ก็เป็นพวกผ้านะครับ ผ้าแนปกินหรือว่าผ้ารองจานก็ได้นะครับ หรือบางทีเป็นผ้ากระสอบก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลือกใช้กัน ก็มาใช้กันตามความเหมาะสมตามความชอบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เทคนิคที่1เอามีอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นตัวเขียงไม้นะครับ ก็จะเพิ่มความ น่าสนใจให้กับตัวผลิตภัณฑ์นะครับนะที่นี่เป็นคุกกี้นะครับ 2 นะครับ ก็จัดคุกกี้ถ่ายกับเครื่องดื่มต่างๆนะครับทำไมถึงจัดคุกกี้ถ่าย ร่วมกับเครื่องดื่มต่างๆมันก็ลักษณะเป็นของทานคู่กันนะครับคือทานเล่นก็ได้ แต่ถ้าเรา guideline นำลูกค้าว่าทานกับนมได้ ทานกับชาได้ชาร้อนได้กาแฟได้โกโก้ได้อะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็จะเกิดความน่าสนใจแล้วก็เวลาถ่ายทำ นำคุกกี้ไปถ่ายทำกับพวก เครื่องดื่มเหล่านี้มันก็จะดูแบบเข้ากันดีนะครับเนี่ยดูตามในภาพนะครับ เอาเครื่องดื่มมาทำท่าจิ้มนมสักนิดหนึ่งก็โอ้ดูน่าสนใจน่าทานนะครับหรือว่าวางคุกกี้คู่กับชาร้อนก็ดูดีนะครับสำหรับคอชา หรือว่ายิ่งถ่ายกับ คุกกี้กับกาแฟอย่างเงี้ยโอ้เข้ากันดีเลยนะครับหรือถ้าจะเน้นทาง healthy หรือว่าบางครั้งเราทำคุกกี้เกี่ยวกับสุขภาพเงี้ยนะครับก็ถ่ายกับพวกโกโก้ก็ได้นะครับโกโก้ร้อนโกโก้เย็นก็ได้นะ3นะครับถ่ายภาพเบื้องหลังการทำคุกกี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับคุกกี้ที่เสร็จสมบูรณ์นะครับมีการอบนะครับ มีเรื่องความสะอาด มีเรื่องการปั้นมีเรื่องการตีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประมาณ behind the scene นะครับ ภาพเบื้องหลังการทำงานนะครับแต่เราก็จะเลือกเจาะประเด็น เน้นภาพที่เป็นเชิงบวกนะครับแล้วก็เชิญชวนให้กับร้านเราว่าร้านเราเนี่ยทำสะอาดนะยกตัวอย่าง อันนี้มัน สะอาดนะใส่ถุงมือเราทำด้วยใส่ถุงมือปั้นดูแล้วสะอาดน่าทานนะครับหรือการตีเราตีให้เห็นว่า เนื้อสัมผัสตีแบบนี้แบบนี้กับน้ำตาลทรายแดงแบบนี้แบบนี้นะครับหรือว่าการปั้นนะครับเราก็ปั้นสดๆใหม่ๆลักษณะเหมือนโฮมเมดกดแบบยังไงกดแบบด้วยมือให้เรียบๆกดแบบใช้ส้อมช่วยกดให้เป็นลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะดูน่าทานหรือเราจะปั้นแบบ ฟรีฟอร์ม ปั้นแบบชั่งน้ำหนักแล้วก็ตามขนาดไปเลย ปล่อยไว้ไปเลยก็ดูเก๋ๆไปอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็ภาพที่เสร็จสมบูรณ์นะครับเราก็ถ่ายให้ดูว่าจะเป็นประมาณนี้ เราสามารถจะนำภาพที่ถ่ายหรือวิดีโอที่ถ่ายลักษณะแบบนี้เนี่ยไปทำคอนเทนต์ให้กับ เพจของเราร้านของเราในโซเชียลมีเดียได้นะครับซึ่งจะทำให้ลูกค้าค่อนข้างชอบนะครับใน3เทคนิคที่กล่าวมานี้นะครับ ก็ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กับเพื่อนๆนะครับกับการขายของออนไลน์หรือว่าเป็นเทคนิคที่ดีสำหรับการขายของออนไลน์ขายอาหารออนไลน์ต่างๆนะครับเพื่อนๆ สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับแล้วก็เกิดวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามช่องเชฟแดนด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ